เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่สยองขวัญอีกเรื่องหนึ่ง แม้เหตุการณ์จะล่วงเลยผ่านมาช้านานแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีผู้นำมาเล่าสู่กันฟังอยู่เนืองนิด ทุกครั้งที่ผู้ได้รับฟังเรื่องราวจะพลอยได้รับความสลดใจ และประวันพรั่นพรึงในเหตุการณ์อันน่าสยดสยองที่อุบัติขึ้นในอดีตอยู่ไม่น้อย เนื่องจากผู้ที่เกี่ยวข้องพัวพันในเรื่องนี้ยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นเพื่อมิให้เป็นที่กระทบกระเทือนแก่บุคคลดังกล่าว จึงจำเป็นต้องสมมุติชื่อบุคคลนั้นๆใหม่ หากเรื่องนี้จะมีสิ่งที่ดีปะปนอยู่บ้าง ก็จะขออุทิศความดีนั้น ให้แก่ดวงวิญญาณของพยอม หญิงสาวผู้อาภัพ ซึ่งได้พบจุดจบของชีวิตอย่างน่าสยดสยองที่สุด ไว้ณที่นี้ด้วย เช้าวันนั้นก่อนที่แพรวและพยอมสองแม่ลูกผู้ยากไร้จะออกจากบ้าน ไปขายข้าวแกงตามปกติ รถยนต์เก๋งราคาแพงคันหนึ่งก็มาจอดกึกที่ปากตอกหน้าบ้าน เมื่อโชเฟอร์เปิดประตูรถออก ร่างของหญิงสูงอายุท่าทางและผิวพรรณบอกให้ผู้ที่พบเห็นรู้ได้ ว่าเป็นผู้มั่งมีเงินทองคนหนึ่ง ก้าวลงจากรถด้วยท่าทางอันกระฉับกระเฉงหญิงผู้นี้มองเข้าไปในตรอกบ้านที่สองแม่ลูกอาศัยอยู่ ด้วยลักษณะลังเลและสองจิตสองใจชั่วครู่ ในขณะเดียวกัน โชเฟอร์วัยกลางคนก็เข้ามาค้อมกายอยู่เฉพาะหน้า ด้วยลักษณะพินอบพิเทาพร้อมกับเอ่ยขึ้น กระผมจะลองเข้าไปถามดูก่อนนะครับท่าน หญิงสูงอายุสั่นศีรษะแล้วว่า ไม่ต้องหรอกนายแม้น ฉันถามเองก็ได้นายแม้นไปกลับรถก่อนดีกว่า ถ้าไม่พบฉันจะได้เลยไปธุระที่อื่นต่อ ครับผม โชเฟอร์รับคำนอบน้อม พลางถอยกลับไปทำตามคำสั่ง เมื่อคนรถผละไปแล้ว หญิงผู้นี้ก็พาร่างอันสมบูรณ์ด้วยราศี เดินเข้าไปในตรอกบ้านทันที ภายหลังที่ได้สอบถามคนที่พักพิงอาศัยอยู่แถวปากตรอกบ้าน จนได้ความแน่ชัดแล้วจึงได้เดินตรงไปที่ห้องของสองแม่ลูก ขณะเดียวกันนั้นทั้งสองกำลังจัดข้าวของเพื่อเตรียมออกไปขายอยู่อย่างขมักเขม้นอยู่ภายในครัว พยอมมีอาการสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อเสียงเจ้าเจ้ากังวานขึ้นที่หน้าบ้าน แม่พยอมอยู่ที่บ้านนี้ใช่ไหมจ๊ะ เสียงนี้ไม่ใช่พยอมจะได้ยินเพียงผู้เดียว แต่แพรผู้เป็นแม่ก็ได้ยินอย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน นางรีบหันไปมองดูลูกโดยเร็ว ใครมาเรียกนะ ยังไม่ทันที่พยอมจะตอบคำถามของแม่ เสียงนั้นก็ร้องถามขึ้นมาอีก บ้านนี้บ้านแม่พยอมใช่ไหมจ๊ะ สิ้นเสียงที่ขาดหายไป โดยไม่มีอาการลังเลหรือต้องใช้ความคิดอะไรต่อไป พยอมรีบผุดลุกจากครัวเดินออกไปภายนอกทันที เมื่อปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้าน หญิงสาวก็มีอาการสะดุ้งสุดตัว ม่านตาทั้งสองข้างเบิกกว้างอย่างตะลึงพึงเพลิด ความรู้สึกของพยอมในขณะนั้น คงไม่มีใครบอกได้ถูกว่าตกอยู่ในลักษณะใด มันมีทั้งประหม่าตื่นเต้นและหวาดวิตกคะเขากันจนบอกไม่ถูก ใบหน้าของหล่อนซีดเผือดจนแทบจะปราศจากสีเลือด เพราะบุคคลที่ยืนเด่นอยู่ตรงหน้าขณะนี้ ก็คือคุณหญิงสรศักดิ์ แม่ของประกาย ชายผู้เป็นที่รักของหล่อนนั่นเอง หญิงสาวตกอยู่ในความประหม่าและเคอะเขินเป็นครู่ใหญ่ จึงย่อตัวก้มลงไหว้ด้วยลักษณะนอบน้อม อ๋อแม่พยอม สวัสดีจ้ะ คุณหญิงสรศักดิ์รับไหว้อย่างเสียไม่ได้ ดวงตาแวววาวและคมกริบ จ้องจับอยู่ที่ร่างของพยอมจริงจัง ในที่สุดฉันก็ตามหาบ้านของแม่พยอมจนพบ นึกว่าจะอยู่ที่ไหนซะอีก ที่แท้ก็อยู่ในตรอกนี้นี่เอง เสียงของพยอมสั่นตะกุกตะกักเพราะความตื่นเต้นและหวาดเกรง จนไม่อาจระงับไว้ได้ เชิญเข้ามาในบ้านก่อนสิคะท่าน จ้ะ ขอบใจ คุณแม่ของพยอมอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อยู่ค่ะ พยอมตอบด้วยหัวใจเต้นระทึก อ๋อ ดีทีเดียว พบกันเสียพร้อมๆหน้าทั้งสองคน เชิญท่านข้างในสิคะ พยอมรีบผุนผันกลับเข้าไปในบ้านก่อนโดยเร็ว แม่จะแม่ รีบละล่ำละลักบอกมารดาด้วยใบหน้าซีดเผือดขณะเข้ามาในครัว คุณแม่ของคุณประกายเธอมาจะแม่ ฮะ แพรวอุทานออกมาดังๆ คุณแม่ของคุณประกายมา จะแม่ ท่านเข้ามาข้างในแล้ว บอกเสร็จก็รีบกลับออกไปภายนอกอีกครั้งหนึ่ง ด้วยลักษณะลุกลี้ลุกลน และใจคอระสำระสายจนแทบจะหยิบจับอะไรไม่ถูก ความละอายใจในสภาพชีวิต และฐานะอันยากจนของตัวและแม่ ทำให้เพิ่มความประหม่าและเคอะเขินยิ่งขึ้น เมื่อมองเห็นคุณหญิงสรศักดิ์ผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ ก้าวเท้าเข้ามาในห้องแคบๆ ที่ปราศจากสมบัติและของมีค่าแต่อย่างใด เอาละแม่พยอมไม่ต้องวุ่นวายมากมายอะไรหรอก นึกซะว่าเป็นกันเองก็แล้วกัน คุณหญิงพูดด้วยใบหน้าฝืนยิ้ม ขณะทรุดลงนั่งบนเสื่ออ่อนที่พยอมรีบกวีกวาดนำมาปูให้ คุณแม่ของแม่พยอมอยู่ที่ไหนล่ะจ๊ะ แม่อยู่ในครัวค่ะ พูดเสร็จก็ลุกขึ้นเพื่อจะกลับเข้าไปบอกมารดาอีก แต่ในขณะเดียวกันแพรวก็เดินออกมาจากในครัวพอดี พอได้รับคำบอกเล่าจากบุตรสาวแล้วว่าบุคคลผู้นี้คือใคร ดังนั้นเมื่อแพรวมาปรากฏตัวเฉพาะหน้าคุณหญิงสรศักดิ์หญิงยากจนก็รีบทรุดตัวนั่งพับเพียบข้างๆลูก และพนมมือไหว้นอบน้อม ขอโทษนะจ๊ะที่มารบกวนเวลาแต่ก็จำเป็นต้องมาพบ อาคันตุกะผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ภายหลังที่ได้ยกมือรับไหว้แพรวแล้ว ทั้งแม่และลูกสาวใจคอไม่เป็นปกติไปตามๆกัน นิ่งเงียบงันเพื่อฟังคำพูดของอีกฝ่าย ขอให้ฉันพูดกับหนูพยอมตรงๆนะจ๊ะ เสียงเยือกเย็นของคุณหญิงกังวานขึ้นช้าๆ เรื่องราวและความสัมพันธ์ระหว่างแม่พยอม กับพ่อประกายลูกชายของฉัน ฉันรู้ดีหมดตลอดแล้ว ใบหน้าของพยอมซีดเผือดลงไปอีก เมื่ออีกฝ่ายกล่าวช้าๆต่อไป ที่ฉันมาวันนี้ ก็อยากจะมาขอร้องหนูพยอม และก็อยากจะมาพูดตรงๆโดยไม่อ้อมค้อม ว่าฉันไม่อยากให้พ่อประกายลูกชายของฉันมาเกี่ยวข้องติดต่อกับหนู ไม่อยากให้เขาต้องกระทำในสิ่งที่นำความอัปยศเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล พ่อประกายนะเป็นลูกคนเดียวของฉัน เป็นผู้ที่จะดำรงรักษาความดีงามของวงศกุล ซึ่งไม่เคยด่างพร้อยมาก่อนสืบต่อไป เมื่อเขาจะกระทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความปรารถนาของฉัน ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ฉันจะต้องทัดทานและขัดขวางการกระทำของเขาไว้ก่อน ที่ความมัวหมองและเสื่อมเสียของวงศกุลจะลุกลามต่อไป คุณหญิงสรศักดิ์หยุดเว้นระยะจ้องมองดูหน้าหญิงสาวชั่วครู่ จึงได้พูดช้าๆต่อไป ขอโทษ ที่พูดและขอร้องกันตรงๆเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าฉันจะรังเกียจและดูถูกเหยียดหยามหนู ในเรื่องสภาพฐานะและความยากจนของหนู ซึ่งเหลื่อมล้ำห่างไกลกว่าพ่อประกายลูกของฉันเลยนะ ความจริงเรื่องความยากดีมีจนไม่มีความหมายและความสำคัญอะไรสำหรับฉัน ความสำคัญมันอยู่ที่เหตุผลซึ่งฉันได้พูดให้หนูฟังเมื่อกี้นี้ หวังว่าหนูคงจะเข้าใจเจตนาและความรู้สึกของฉันดีนะจ๊ะ บัดนี้ความหวั่นเกรงของพยอม ซึ่งมีมาเป็นเวลาช้านานได้อุบัติเป็นความจริงขึ้นแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำพูดของคุณหญิงสรศักดิ์ผู้ดีเก่า ผู้ถือยศถือศักดิ์ จะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังเกิดความรู้สึกยังไง โดยเฉพาะพยอมหญิงสาวผู้ยากไร้ ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง คำพูดของคุณหญิงสรศักดิ์ที่ว่า เมื่อเขาจะกระทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับความปรารถนาของฉัน ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ฉันจะต้องทัดทาน และขัดขวางการกระทำของเขาไว้ก่อน ก่อนที่ความมัวหมองและความเสื่อมเสียของวงตระกูลจะลุกลามต่อไป คำพูดเช่นนี้ความหมายของมันก็คือ การดูถูกเหยียดหยามผู้ที่ได้รับฟังตรงๆ หรือถ้าจะพูดให้ชัดยิ่งขึ้น บัดนี้คุณหญิงสรศักดิ์ได้ตบหน้าสาวคนยากเข้าแล้วฉาดใหญ่ ซึ่งผลของมันก็แน่ละ ผู้ที่ได้รับฟังย่อมสั่นสะเทือนและชาวูบไปหมดทั้งตัว ไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้าคุณหญิงสรศักดิ์เป็นบุคคลอื่น มิใช่มารดาบังเกิดเกล้าของชายเป็นที่รัก ความโมโหเกือบจะทำให้พยอมตอบโต้ไปบ้างแล้วด้วยถ้อยคำแรงๆ ถ้าเป็นแม่ค้าปากตลาดที่ปราศจากการศึกษาอบรม ก็อาจจะย้อนเข้าให้ว่า ก็ลูกของแกเสือกมาลักฉันทำไมล่ะ พยอมไม่ต่ำทรามพอที่จะพูดภาษาไพร่ๆเช่นนี้ออกไปได้ ก็จำต้องก้มหน้านิ่ง ก้มหน้าและกัดริมฝีปากของตัวเองแรงๆเพื่อต่อสู้กับความรู้สึกบางประการที่พุ่งพล่านไปทั่วทั้งตัว แต่สำหรับแพรวผู้เป็นแม่ แม่ซึ่งรักและหวังดีต่อลูกตลอดกาล ย่อมไม่อาจจะทนนิ่งฟังต่อไปได้ ใบหน้าของแพรวร้อนเผาอยู่ตลอดเมื่อได้รับฟังคำพูดในทำนองยามเหยียดอย่างสิ้นดี แม้จะมีบุญหนักสักใหญ่มาแต่ไหนก็ตามที เมื่อมาก้าวร้าวย่ำเหยียบกันถึงเพียงนี้ แพรวก็สุดที่จะทนทานต่อไปได้ ดังนั้นเมื่อถ้อยคำประโยคสุดท้ายของคุณหญิงขาดหายไป แพรวก็สวนคำถามขึ้นทันๆกันด้วยน้ำเสียงเย็นชาเพราะไม่อาจจะระงับอารมณ์อันพุ่งพล่านไว้ได้ที่ท่านมาขอร้องอย่างนี้ ท่านจะให้บุตรสาวของดิฉันปฏิบัติอย่างไรหรือคะ ฉันมีวิธีการที่จะให้ลูกสาวของแม่ ขอโทษ ดิฉันชื่อแพรวค่ะ แพรวรีบบอกทันที อ๋อขอบใจ คืออย่างนี้นะจ๊ะแม่แพรว แม่แพรวอย่าเข้าใจผิด คิดว่าฉันมาดูถูกเหยียดหยามแม่แพรวและลูกของแม่เลยนะจ๊ะ คุณหญิงสรศักดิ์หยุด พลางเปิดกระเป๋าที่ถือติดมือล้วงหยิบแผ่นกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งออกมาถือไว้ แล้วพูดต่อไปโดยเสียงเยือกเย็น วิธีการที่หนูพยอมลูกสาวของแม่แพรวจะเลิกเกี่ยวข้อง และยุติการติดต่อกับพ่อประกายลูกชายของฉันได้ก็คือ ฉันจะขอร้องให้แม่แพรวและหนูพยอมอพยพย้ายที่อยู่เสียใหม่ จะไปอยู่ที่ไหนก็สุดจะแล้วแต่ ขอเพียงอย่าให้ลูกชายของฉันรู้ก็แล้วกัน ถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดได้ก็จะดีไม่น้อย เพื่อเป็นการตอบแทนในการให้ความร่วมมือตามคำขอร้องของฉันในครั้งนี้ ฉันจะมอบเงินสดให้หนูพยอมเอาไว้ใช้จ่ายในการอพยพคนย้าย และเพื่อเป็นทุนในการค้าขายต่อไป 50,000 เงินจำนวนนี้อาจจะมีประโยชน์แก่หนูพยอมและแม่แพรว สามารถไปเปิดร้านรวงขายข้าวแกงได้อย่างสบาย ดีกว่าจะต้องมาปลูกเพิงซอมซ่อขายอยู่ตามริมถนนอย่างนี้ เอานี่จ้ะเช็คเงินสดไปเบิกเอาได้ทันที จบคำพูดคุณหญิงสรศักดิ์ก็ยื่นเช็คส่งให้กับแพรว เงินจำนวน 50,000 บาทมิใช่เล็กน้อยเลย สำหรับบุคคลที่มีฐานะยากจนข้นแค้น ถ้าเป็นบุคคลอื่นซึ่งมีสภาพชีวิตและความแร้นแค้นเช่นเดียวกับสองแม่ลูกคู่นี้ ก็คงจะตาโตด้วยความตื่นเต้นปิติยินดี ในลาภลอยที่จะได้รับอย่างไม่คาดฝัน แต่สำหรับแพรวและพยอม หาได้มีความรู้สึกดังกล่าวไม่ โดยเฉพาะพยอม ใบหน้าของหล่อนร้อนวาบ ริมฝีปากสั่นระริเพราะอารมณ์แค้นที่พุ่งขึ้นมาอย่างแรง พฤติการหรือวิธีการของคุณหญิงสรศักดิ์ เป็นการเหยียบย่ำทำลายค่าของความเป็นคน และศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้หญิงอย่างต่ำช้าสามานที่สุด พยอมรีบเงยหน้าขึ้นฉับพลัน เงยหน้าขึ้นมองดูคุณหญิงสรศักดิ์ จ้องมองดูด้วยความรู้สึกอันพุ่งพล่านแก้มสลดใจ ในความมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ของอีกฝ่าย ยังไม่ทันจะเอ่ยถ้อยคำอันใดออกมา แพรวผู้เป็นแม่ก็ชิงพูดขึ้นเสียก่อนด้วยเสียงอันเฉียบห้วน เก็บเช็คของท่านไว้ในกระเป๋าตามเดิมเถอะค่ะ อ้าวทำไมล่ะแม่แพรวหรือว่ามันไม่พอเพียงสำหรับแม่แพรว ผู้ดีเก่ารุ่นโบราณเลิกคิ้วอุทานออกมาด้วยเสียงดังๆไม่ใช่ไม่พอค่ะท่าน แพรวเน้นเสียงหนัก แต่มันไม่มีความหมายสำหรับคนอย่างดิฉันและลูกสาว ดิฉันเป็นคนจนก็จริง แต่ไม่ได้มีจิตใจต่ำช้าเลวทราม พอที่จะรับเงินของท่านตามวิธีการที่ท่านเสนอแนะอย่างง่ายๆเช่นนี้ ใบหน้าของคุณหญิงสรศักดิ์ร้อนเผาขึ้นมาทันที เมื่อได้รับคำตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงอย่างไม่คิดฝัน แม่แพรวหมายความว่ายังไง ฉันไม่ค่อยเข้าใจ หมายความว่าท่านเก็บเงินของท่านไว้ใช้กับคนที่ไม่ใช่คนอย่างดิฉันดีกว่าค่ะ ก็แปลว่าแม่แพรวและลูกของแม่แพรว ไม่สามารถจะปฏิบัติตามคำขอร้องของฉันได้หรอ เสียงของคุณหญิงดังและสั่นเพราะอารมณ์โทสะที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ถูกแล้วค่ะ ไม่สามารถทำตามได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เสียใจ เดี๋ยวก่อนค่ะ ดิฉันแปลกใจในเรื่องที่ท่านมาขอร้อง ทำไม ในฐานะที่ท่านเป็นแม่ของคุณประกาย ทำไมท่านไม่ขอร้องคุณประกาย ไม่ให้มาเกี่ยวข้องกับลูกสาวของดิฉันล่ะคะ คำถามของแพรวประโยคนี้ทำให้ใบหน้าของคุณหญิงค่อยคลายความเคร่งเครียดลงไปบ้าง ท่านถอนใจยาวก่อนที่จะพูดด้วยเสียงสั่นว่า แม่แพรว ฉันขอบอกกับแม่แพรวตามตรง ว่าฉันเป็นคนรักลูกมาก ประกายเป็นลูกคนเดียวของฉัน เป็นลูกที่ฉันพะเนาพนอและตามอกตามใจของมาแต่เล็กแต่น้อย ชีวิตและความหวังของฉันก็มีอยู่ที่ลูกคนนี้คนเดียว เมื่อเป็นเช่นนี้ ฉันจึงไม่ต้องการให้ลูกต้องได้รับความผิดหวังและสะเทือนใจ ฉันรู้ดีว่าพ่อประกายหลงรักหนูพยอม ถ้าฉันพูดและขอร้องเขาในเรื่องนี้ เขาก็จะต้องเสียใจมาก เขาอาจจะปฏิบัติตามคำขอร้อง แล้วเขาก็อาจจะ เสียงของคุณหญิงชะงักขาดหายไปแต่เพียงเท่านั้น เหมือนมีก้อนอะไรวิ่งขึ้นมาจุกแน่นที่ลำคอ นานเป็นชั่วครู่จึงได้กล่าวต่อเป็นประโยคสุดท้ายว่า เขาก็อาจจะเสียผู้เสียคนไปเลย แพรวนิ่งอึ้งหันไปมองดูลูก ซึ่งนั่งก้มหน้านิ่งเฉยด้วยความสงสาร มองดูชั่วครู่ก็หันกลับไปทางคุณหญิง และแค่นหัวเราะออกมาเบาๆ หัวเราะอย่างนึกยันในคำพูดและเหตุผลของอีกฝ่าย แม่แพรวหัวเราะอะไรหรือ คุณหญิงสรศักดิ์ถามเร็ว ใบหน้าเปลี่ยนสีไปนิดหนึ่ง ก็หัวเราะเหตุผลที่ท่านพูดให้ฟังสิคะ เธอตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน แปลว่าแม่แพรวไม่เชื่องั้นเหรอ สุดแล้วแต่ท่านจะคิดเอาเองเถอะค่ะ ฝืนหัวเราะอย่างเย้ยหยันอีกครั้ง ใบหน้าของผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่เครียดขึ้นมาทันที หมายความว่าแม่แพรวกับลูกไม่ยอมรับข้อตกลงของฉันเหรอ ค่ะ ไม่อาจรับได้ เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกดิฉัน และเทือกเขาเหล่ากอของพวกดิฉัน ก็ไม่เคยจะหากินด้วยวิธีการแบบนี้มาก่อนด้วย ใบหน้าของคุณหญิงเครียดยิ่งขึ้น ร่างกายสั่นเทิมด้วยโทสะจริตอันแรงกล้า งั้นก็ดี จบคำพูดก็รีบผุดลุกขึ้น เดินลงส้นหนักๆออกไปจากห้องโดยเร็ว เมื่อเห็นเจ้านายเดินออกมาพ้นปากตรอก โชเฟอร์วัยกลางคนก็รีบลนลานลงไปเปิดประตูรถตอนหลังโดยเร็ว เจอหรือเปล่าครับท่าน เขาเอ่ยถามอย่างนอบน้อม แต่แล้วก็เริ่มใจคอไม่ปกติขึ้นทันที เมื่อได้เห็นใบหน้าบึ้งตึงบอกบุญไม่รับของผู้เป็นเจ้านาย แทนคำตอบ คุณหญิงสรศักดิ์ก้าวขึ้นรถด้วยอารมณ์อันพุ่งพล่าน กระชากประตูรถปิดปังร้องสั่งด้วยเสียงเฉียบห้วน กลับ โชเฟอร์รีบอ้อมมาขึ้นรถและเข้าเกียร์นำรถเคลื่อนออกจากที่ตามคำสั่งโดยฉับพลัน ในระหว่างที่รถวิ่งมาตามถนนบ่ายหน้ากลับ ใบหน้าของคุณหญิงยังคงเคร่งเครียดอยู่ยังไม่เสื่อมคลาย ไม่มีใครรู้หรอกว่าสตรีสูงอายุผู้มั่งคั่งด้วยทรัพย์ แต่ปราศจากคุณธรรมความเมตตากรุณาผู้นี้กำลังใช้ความนึกคิดอะไรอยู่ กระทั่งรถเข้ามาในอาณาเขตบ้านและจอดกึกที่หน้าบันไดตึก นั่นแหละคุณหญิงจึงได้หันขวับไปทางโชเฟอร์ และออกคำสั่งโดยเสียงเฉียบห้วนเหมือนประกาศสิทธิ์ของพญายม 20,000 บาทสำหรับชีวิตของนางพยอม ขอให้แกไปจัดการให้เรียบร้อยในวันนี้ เข้าใจไหมนายแมน ครับผม สิ้นเสียงรับคำของโชเฟอร์ คุณหญิงก็เปิดประตูก้าวลงจากรถ ก้าวฉับๆขึ้นไปบนตึกโดยเร็ว ในโลกนี้มีใครบ้างที่สามารถรู้โชคชะตาชีวิตของตัวเอง ว่าจะไปพบจุดจบในลักษณะใด ใครเป็นผู้ลิขิตเส้นทางเดินชีวิต พระพรหมผู้เป็นเจ้าเบื้องบนสวรรค์ หรือพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์พระองค์หนึ่งพระองค์ใด มีใครให้คำตอบโดยถูกต้อง มีใครรู้มีใครเห็น แต่สิ่งที่พิสูจน์ได้จริงตามคำของสมเด็จพระบรมศาสดา โดยไม่มีทางหักล้างความจริงได้แม่นยำกว่าโหราศาสตร์ใดๆทั้งปวงในโลก โชคชะตาชีวิตของมนุษย์ ขึ้นอยู่กับกรรมเป็นผู้ลิขิต เป็นผู้ขีดเส้นทางเดินชีวิตตั้งแต่เริ่มต้น จนอวสาน ไม่มีสิ่งใดในโลกจะลบล้างกรรม ไม่มีทางจะหลบเลี่ยงหนีกรรมได้ ไม่ว่ากุศลกรรมหรือวิบากกรรม ไม่ว่าภพนี้หรือภพใด กรรมจะติดตามเป็นเงาไปทุกหนทุกแห่ง กรรมคือการกระทำของมนุษย์เป็นผู้สร้างมันขึ้น ความดีคือกีบกุหลาบ ความชั่วคือหนามแหลม ที่จะรองรับฝ่าเท้าทั้งสองข้างตลอดเวลาการเดินอันยาวนาน จวบจนอวสานแห่งชีวิต ในตอนเย็นวันนั้นเอง เมื่อเลิกจากการขายข้าวแกงตามกิจวัตรประจำวันแล้ว สองแม่ลูกก็ช่วยกันเก็บถ้วยชามและเครื่องอุปกรณ์ใส่หาบ เพื่อบายหน้ากลับ เมื่อเป็นที่เรียบร้อย พยอมก็ยกหาบขึ้นใส่บ่าเดินออกจากเพิงขายของ แพรวหิ้วกระป๋องน้ำตามหลังลูกไปในระยะห่างๆ ขณะที่เดินมาตามริมถนนเกือบจะพ้นปากซอยอยู่แล้ว เหตุการณ์อันสยดสยองก่อบังเกิดขึ้นอย่างคาดฝันไม่ถึง รถยนต์สีดำไม่มีเลขทะเบียนคันหนึ่ง แล่นตามหลังมาด้วยอัตราความเร็วสูงสุด เนื่องจากผู้ขับใจทมิฬหินชาติมีเจตนาสังหารอยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงพุ่งเข้าชนร่างของพยอม หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายซึ่งเดินอยู่ริมถนนอย่างเต็มแรง หาบกระเด็นหลุดจากบ่าไปทางหนึ่ง ชามแตกเกลื่อนกลาดเต็มถนน พร้อมๆกับร่างของหล่อนก็ล้มฟาดกลิ้งไปตามพื้นถนนหลายตลบ แล้วเจ้าเก๋งมฤตยูบาดคันนั้นก็รีบขับหนีออกไปทางปากซอยโดยเร็ว ภาพอันน่าหวาดเสียวที่ปรากฏแก่สายตาเช่นนั้น ทำให้แพรวผู้เป็นแม่ต้องหวีดร้องสุดเสียง นางรีบปาดเข้าไปประคองร่างอันไร้สติของบุตรสาวไว้ในวงแขน แล้วร้องไห้โฮออกมาดังๆ ประกายสะดุ้งสุดตัวมือที่ถือโทรศัพท์สั่นเทา เมื่อได้รับรายงานจากอีกฝ่ายว่า ที่นี่โรงพยาบาลกลางค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชน เธอต้องการจะพบคุณค่ะ ขอให้รีบมาด่วน ใครล่ะครับ แทนที่จะได้รับคำตอบ ปรากฏว่าอีกฝ่ายได้วางหูไปเสียแล้ว ชายหนุ่มรีบก้าวลงจากตึก ขับรถตรงดิ่งไปยังโรงพยาบาลทันที เมื่อไปถึงและสอบถามอยู่ชั่วครู่ ก็ตรงไปยังห้องประสบอุบัติเหตุ และแล้วใบหน้าของประกายก็ถอดสีซีดเผือดลงทันที เมื่อพยาบาลสาวของโรงพยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาหา และเอ่ยถามขึ้นอย่างร้อนรน คุณชื่อประกายใช่ไหมคะ ครับผมเอง เขารับคำและจ้องมองดูอีกฝ่ายด้วยความข้องใจ เร็วเถอะค่ะ ผู้หญิงคนที่ถูกรถชนอาการสาหัสมาก เขาต้องการจะเจอคุณ ใครล่ะครับ เขาบอกว่าชื่อพยอมค่ะ พยอม เขาอุทานเสียงดังอย่างลืมตัว ใบหน้าซีดขาวจนแทบจะปราศจากสีเลือด อะไรกันเนี่ย เขาพึมพำออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ พยอมถูกรถชน เป็นไปได้เหรอ เร็วๆเถอะค่ะ เขาจะมีชีวิตอยู่ในชั่วโมงนี้เป็นอย่างช้า เหมือนมีวัตถุหนักๆตกลงมากลางศีรษะ มึนงงและชาไปหมดทั้งตัว คล้ายกับคนไร้ความรู้สึก ประกายรีบก้าวเท้าตามนางพยาบาลไปโดยเร็ว เมื่อผ่านเข้าไปในห้องและมองไปที่เตียงคนเจ็บ ร่างของประกายก็ต้องเซพังะไป 2-3 ก้าว ขณะนั้นพยอมหญิงสาวผู้อาภัพอ่อนกำลังเต็มที่แล้ว ตามใบหน้าและเนื้อตัวของหล่อนแดงฉานไปด้วยเลือด ภาพที่เห็น ทำให้ชายหนุ่มต้องเบิกตากว้างตกตะลึง ความสงสารอันท่วมท้นวิ่งเข้าจับหัวใจ ทลาเข้าไปหาโดยไม่คำนึงว่าจะเปื้อนเลือดแต่อย่างใด ช้อนศีรษะของหญิงสาวขึ้นไว้ในอ้อมแขน ละลำละลักออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ โธ่พยอม ทำไมถึงได้เคราะห์ร้ายอย่างนี้ แววเสียงเรียกทำให้หญิงสาวผู้อาภัพ ค่อยๆเผยอเปลือกตาลืมขึ้นด้วยความยากลำบาก เมื่อเห็นหน้าและจำได้ว่าเป็นใครก็ฝืนยิ้มอย่างอ่อนระโหย คุณประกาย คุณประกายเหรอคะ ครับพยอม ผมเอง พยอม ไม่น่าเคราะห์ร้ายเลย ใครเป็นคนขับรถชนเหรอ เสียงของชายหนุ่มสั่นสะท้าน หญิงสาวพยายามฝืนยิ้มด้วยความยากลำบากอีกครั้ง มันเป็นบาป เป็นข่าวเคราะห์ของพยอมเอง พยอมเลิกขายของเมื่อตอนเย็นนี้ กำลังเดินกลับบ้าน รถก็วิ่งมาชนข้างหลังค่ะ เสียงของเธอขาดหายเป็นห่วงๆอย่างเหนื่อยอ่อน พยอมฝากแม่ด้วยนะคะคุณประกาย พยอมสงสารแม่ แม่แก่มากแล้ว ถ้าขาดพยอมไปสักคน แม่ก็จะลำบาก กรุณาช่วยดูแลแม่แทนพยอมด้วยนะคะ พยอมไม่ต้องเป็นห่วง ผมจะอุปการะคุณแม่ของพยอมเอง ผม แล้วเสียงของชายหนุ่มก็ขาดหายไปเพราะความตื่นเต้น คุณประกายขา หญิงสาวบิดกายเพื่อต่อสู้กับความเจ็บปวด ดวงตาของหล่อนเริ่มฝ้าฟาง คุณประกายอยู่ไหนคะ ผมอยู่นี่พยอม โธ่ หญิงสาวยกมือไขว่คว้าร่างของเขา เมื่อได้พบหล่อนก็ยิ้ม ยิ้มทั้งๆที่มีอาการหอบอย่างเหนื่อยอ่อน คุณประกายขา พยอมดีใจค่ะ ที่ก่อนตาย พยอมได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ ได้เห็นหน้าคุณ แม้จะเป็นชายที่มีจิตใจเข้มแข็งเพียงใด แต่ในขณะนี้ความเข้มแข็งของประกายได้สลายไปสิ้น วงแขนที่โอบช้อนร่างหญิงสาวสั่นระริก เบ้าตาทั้งสองร้อนเผา ยอดรักของผมไม่น่าเคราะห์ร้ายถึงเพียงนี้เลย เขากล่าวมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวใจ คุณประกายขา เสียงแหบแห้งแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ผ่านริมฝีปากของหญิงผู้อาภัพออกมาอย่างยากลำบาก พยอมดีใจเหลือเกิน ที่คุณประกายเรียกพยอมว่ายอดรัก และยังรักพยอมอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ถึงพยอมจะตาย พยอมก็ตายอย่างมีความสุข พยอมก็รักคุณประกายมากค่ะ แต่พยอมบุญน้อย ไม่มีวาสนาพอ ที่จะได้เป็นคู่ชีวิตของคุณ ถ้าชาติหน้ามีจริง พยอมขออธิษฐาน เสียงขาดหายไป พร้อมกับมีอาการสะดุ้งสุดตัว คุณประกาย คุณประกายอยู่ไหนคะ พยอมกำลังจะจากคุณไปแล้ว ผมอยู่นี่ ความรักและความสงสารอันท่วมท้น ทำให้น้ำตาของชายหนุ่มคลอหน่วย กอดพยอมแน่นๆสิคะ พยอมอยากตายในอ้อมแขนของคุณ ประกายกระชับกอดให้แน่นเข้า หยาดน้ำตาของเขาไหลรินออกมาอาบแก้มทั้งสอง หญิงสาวสะดุ้งเฮือกสุดตัวเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็แน่นิ่งไป ม่านตาทั้งสองยังเบิกโพลงอยู่ เหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง